ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องแป๊บซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ครับ แป๊บซี่อีสานต่างถิ่นสิพามาเบิง ว่าที่อยู่ในเมืองครับ เฮ็ดงานอยู่ในเมืองมันเป็นแนวใดครับ อันนี้ผมอยู่เทิงดาดฟ้า ดาดฟ้าอยู่ลานนั่นแหละครับ พามาเบิงครับพ่อแม่พี่น้องว่าความเป็นคนอีสานครับ อยู่ไสกับปลูกผักปลูกหญ้ากินเด้อครับ พี่น้องเด้อ อันนี้นี่ ผักอีตู่ครับพี่น้อง บ่ค่อยงาม ขิงมดมันจ่อไหมครับเฮ็ดจั่งใดฮะ มดจ่อครับ นี่ครับ ผักอีตู่ครับ มดจ่อยอดมัน มีผึ้งมีมิ่มพร้อมเด้บินอยู่เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ เวลาเฮาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนิดๆหน่อยๆก็พอได้มาเก็บไปใส่ครับบ่ต้องได้แล่นไปตลาดครับ อันนี้เป็นโหระพาครับ ก็ค่อนข้างสิอายุหลายแล้ว ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ เป็นโหระพา เอามีข่าพร้อมครับ อันนี้ก็โหระพาคือกัน ตะไคร้ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ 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 ยามมื้อเช้าก็สิแนวนี้แหละครับ ตื่นขึ้นมาก็รดน้ำต้นไม้แหน่ นี่ใบกะเพราครับ นี่ใบกะเพราครับ โอ้ ต้นนี้หลายปีเลยครับพี่น้อง ใบกะเพรานี่ ประมาณ2 ปีได้ครับ นี่ครับ 2 ปีได้แล้วครับ ใบกะเพรา ต้นกะเพราต้นนี้ครับ พอได้แก่อยู่เด้ครับ เก็บไปผัด เก็บไปใส่ต้ม กะเขานี่แหละครับ รดน้ำไว้ครับ นี่ใบกะเพรา อันนี้พี่น้องคือสิฮู้จักอยู่เนาะครับ ใส่ละ อันนี้พี่น้องคือสิฮู้จัก อันนี้แมวครับพี่น้อง <laughs> อันนี้แมว จอมอ้วนอัวประจำบ้านครับ โคล่าครับ ดีใจแฮงครับ เวลาเขาได้ขึ้นดาดฟ้า นี่แมวครับ ไปต่อครับพี่น้อง นำเบิ่งนำกันว่าดาดฟ้าแป๊บซี่อีสานต่างถิ่นมีหยังแหน่ อันนี้ผักแพรว อู้กินกับตำบักหุ่งสุดยอด เมื่อนั้นมาเจ็บไปกินกับตำบักหุ่งกับมาเจ็บอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละครับ เจ็บอยู่นี่แหละครับ เอาไปต่อไปเบิ้งน้ำกันครับ มาครับมา อันนี้เป็นแคคตัสครับภรรยาปลูกไปครับ นี่ครับ มันมีหลายเลยครับ ส่วนหนึ่งก็ย้ายไปบ้านน้อยเขาบ้างแล้วครับตั้งกี่หลายกว่านี้ครับ ส่วนหนึ่งเขาก็ย้ายไปแล้ว มันสิเป็นต้นน้อยๆตุ๊ปุติปินะฮักนะฮักแพงเลยนี่ครับ เนี่ยผมจำได้ต้นเนี่ยแพงเนี่ย ซื้อมาหลายบาทอยู่นี่ครับ ภรรยาชอบครับ ผมก็มักคือกันหรอวะ ผมว่ามันน่าฮักดีครับ เห็นจังสีก็มักของตุมุติมีอยู่เด้เนาะ <laughs> ไผสิว่าหยังพี่น้องเบิ่ง นี่ภรรยาแยกไปครับนี่น้อยตุปุติปิ นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับนะครับ นี่ครับ หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ก็มีครับ ครับมีหอมเปรย์ แล้วก็มี อินทผลัม เนื้อเยื่อครับ อันนี้เป็นโคไนซีอิหร่านครับ อยู่ในแคปซูลอยู่ครับมันบ่ทันใหญ่ ก็เลย มันบ่ทันใหญ่ก็เลยช้ำไว้ก่อนครับเลี้ยงไว้ก่อนจักหน่อย ต้นนี้ครับกาว่าสิ้นเดือนนี้เสียวลงดินครับ ต้นนี้น้อยอยู่ครับก็ต้องเลี้ยงไปก่อนครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ต่อครับต่อ นี่ครับจัดกระถางนี่ครับนี่ครับ อันนี้โปยเซียนน้อยเนาะพี่น้องคุณอยากพี่น้องตัวโปยเซียนน้อยเนาะ นานงามดีพี่น้อง อันนี้หมู่บ้านเอาลงดินครับ อันนี้เป็น อินทผลัม104ครับ บาฮีอิรักครับ จากแลบอิรักครับ นี่จากแลบอิรักครับ บาฮี104จากแลบอิรักนี่ครับ ซูมมัน เอา มาที่นี่สิพามาเบิง บรรยากาศรอบๆตึกครับดาดฟ้า ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ เขาอยู่ในเมืองเขามีพื้นที่จำกัดครับ นี่สิให้เบิ่งอันนี้ครับโรงแรมร้างเลยนะครับ โรงแรมสตาร์อินครับ เคยรุ่งเรือง เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วครับ ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง ตอนนี้ร้างครับอยู่ข้างหลังเขาครับนี่ครับโรงแรม นี่โรงแรมครับ นี่ครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับอยู่ดาดฟ้า เขามีพื้นที่จำกัดในการปลูกต้นไม้ครับแต่ว่าด้วยความเป็นคนอีสานเขามักปลูกผักปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ต้องมี พอได้แก้ขัด นี่ครับ เบิ่งครับรอบๆ อันนี้เป็นโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลศรีสวรรค์ครับ นะครับก็อยู่ประมาณนี้ นี่ นะครับพี่น้อง วัดตุโมติมีอยู่บนเขาครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่ประมาณนี้ ครับพี่น้องไกลเติบด้วยนะครับ 360 องศาของดาดฟ้า ของร้านกนิกานวดเพื่อสุขภาพครับ ประมาณนี้ครับ ข้างล่างเพิ่นก็สิขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ขายบ่ทันได้มาครับ อันนี้ก็สิเป็นป้ายตรุษจีนครับที่เขาสิเฮ็ดกันเร็วๆนี้ครับ อ๋อ งามบ่ครับพี่น้องงามบ่ครับ งามบ่ครับ สุดยอดอยู่ครับประเภทบรรยากาศแต่ว่ามันก็คือว่าเนาะแออัดครับอยู่ในเมือง เวลาได้ออกไปบ้านน้อยจะได้อู้โคตรมีความสุขเลยครับผมครับ บรรยากาศเป็นไงครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ กับ บรรยากาศดาดฟ้าของ บนร้านกนิกานวดเพื่อสุขภาพครับ ก็ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดมากระลิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ